โดนรื้อร้านเพื่อนทาเย่แม่งมารื้อร้านเรา
เยียบ ปากะ ติดต่อดีๆหน่อยครับ
ครับว่าไง
เออกูเป็นตำรวจดีกว่าไปเป็น ตำรวจอาสาดีกว่ากูจะกูจะปรับกฎให้กระทืบแม่ง
ว่าไงครับ
เนี่ยคนมายืนยันเนี่ยข้างนอก
ครับติดติดต่อเรื่องอะไรครับ
คนไหนคนไหน เราจะออกแก๊งใช่ไหมครับ
ครับ
คนยืนยันอยู่ไหนครับ
เจเจนมาคุย
กูจะไปเป็นตำรวจแล้วกูจะไปปรับกฎใครร้องกูกระทืบแค่นั้นแหละ
อันนี้คือ
อยู่ในตัวครับบัตรอยู่ในตัว
คือ ออกแก๊งใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้เขาจะออกแก๊ง
เปาทำเลยเปาทำเลย อันนี้คน
อืม
คนในแก๊งยืนยันเนาะ
เดี๋ยวกูจัดให้ตำรวจแบบ โอพี
ดึงใบดึงใบเขาออกมาเลยก็ได้
ได้ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ครับ
เอ้าไปไหนอ่ะเพื่อน
อันนี้ให้เขาคุยกันก่อนไหม
เพื่อนอะ
ชอบ
เปล่า
ว่าไง
คืออะไรเฮียอะไรก็กูออก
ให้เขา
มึงจะไปไหนอ่ะเออมึงจะไปไหนอ่ะ
นี่ไง ไปตามทางของกูกูไม่อยากทำงาน
ให้เขาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนไหมเพราะถ้าถ้าดึงบัตรออกไปแล้วมันติด cooldown แล้วนะครับไม่สามารถกลับ
ใช่ครับไม่สามารถกลับได้นะ
ทำงาน
อ๋อที่ที่เราไปทำงานจีเหล็กเมื่อวานเปล่าเจส
มึงก็ไม่ต้องทำก็ได้เดี๋ยวกูทำให้มึงเนี่ยเดี๋ยวกูส่งให้ของมึงอ่ะ
ไม่ทำเฮียอะไรคำพูดคนเยอะเกินเฮียน่ารำคาญ
โอ้ ไม่เพื่อนเดี๋ยวกูทำให้มึงก็ได้กูส่งให้มึงก็ได้มันใครด่ามึงไอ้เหี้ยไม่มีหรอกกูด่าให้
ร้องไม่มีไอ้สัตว์
ส่งให้มึงก็ได้ ไม่มีเพื่อนใครไม่มีหรอก
ดีเลยกี่วันแล้วครับยี่สิบสี่ชั่วโมงภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงกลับมาเข้าแก๊งได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
เจ็ดวันครับติด
กูส่ง
เจ็ดวัน
cooldown เจ็ดวัน
ให้
งั้นผมเสนอ
ครับเจ็ดวัน
นานไม่เอา
ให้งั้นผมเสนอให้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะกลับมาอยู่ในแก๊งได้ได้ไหมครับ แต่ว่าห้ามเอาเรื่องเข้ามาไง
ไม่ได้ครับมันไม่ได้
ไม่ผมเสนออันนี้ผมเสนอไม่ใช่ว่าไม่ได้ผมแค่เสนอเฉย
เข้าได้เหรอ
ใช่ครับหมายถึงว่าเข้าได้อะ ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเหมือนไอ้นี่ไงก็เหมือนตอนที่เขาแจ้งกันอะ ticket อะ
งั้นเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมถามในวอล
อาเธอร์มาทีซีดิอาเธอร์
แต่อันนี้ผมแค่อันนี้ผมแค่เสนอนะอันนี้แค่เสนอเฉยๆนะ
มาทีซีดิน้อง
ได้ครับแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
เออ ไม่มาน้องมาคุยหน่อยน้องชาย
ไม่ต้องมาหรอกเลยเธอไอ้เหี้ยกูชิว
เดี๋ยวกูฟาร์มให้เฮียของแก๊งเฮียเหล็ก
เออ
งอมแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ถ้าถ้าดึงบัตร ดึงบัตรออกมาก็คือสามารถภายในยี่ห้ามเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่หมายถึงว่า
ใช่ใช่มันกลับเข้ามาได้
อันนี้ผมแค่เสนอไปเฉยนะ
ไม่ตอนนี้มันมันทำได้ครับมันทำได้
เอามันเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อโอเคมันเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมแต่ว่าห้ามเอาเรื่องเข้ามาถูกไหม
อ่ะ เจ็ดวันไหมเหรอ
อ่าใช่ครับ
ก็คือต้องคีนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็ห้ามไปหาเรื่องด้วยถูกไหมในในระยะเวลานั้น
โอ้มันทำอะไรไม่ได้เลยเพื่อนออกไปมันก็ไม่มีเรื่องไม่ได้อยู่เรียนเรียนเดี๋ยวกูฟาร์มให้ ไอ้เหี้ยเหล็กไงเออพี่ได้เหล็กเท่าไหร่เดี๋ยวผมส่งให้ก็ได้เท่าไหร่วะพี่ยูเหล็กอ่ะ
เราสองร้อยเองอยู่เลยอะ
เออ
ร้องไอ้เหี้ย
เลขอะไรพี่เดี๋ยวผมโอนให้ก็ได้ค่าเหล็กอ่ะเลขอะไร
กูจ่ายแล้วเหล็กอะกูจ่ายแล้ว
ไม่ ส่งแล้วส่งแล้ว
เออเดี๋ยวกูตังค์ให้มึงก็ได้ละล้านหนึ่งอ่ะ
กูจ่ายแล้ว กูไปนั่งฟาร์มนอกเมืองมาไงที่เรามีคนมานั่งจับผิดกูไงเพื่อน
ผมมีตังค์แล้วเนี่ยผมเอาตังค์เอาตังค์ให้นายก็ได้ ตังค์ล้านเดียว
ร้านเดียวค่าอะไรค่ารถเหรอ โหไว้ก่อนเลย <laughs> ค่ารถไว้ก่อนเลย
ไม่ไม่ค่าเหล็กไงเพื่อนผมมีสองล้านเลยนะเว้ยดูถูกผมนะผมฟาร์มมานะเมื่อวานสองล้านอ่ะ
โหไอ้เหี้ย
ผมมีตังค์นะตอนเนี้ยบอกแล้วอะ
ไม่มึงส่งก่อนตัวมึงส่งก่อน ก่อนจะส่งให้กูอะมึงก็ส่งก่อน
ส่งไปแล้ว ส่งไปแล้วเพื่อนผมส่งไปแล้วของผมอ่ะปูนอาจจะเหลือเงินห้าแสนไงเดี๋ยวผมหาได้อยู่แล้วแหละแป๊บเดียว
ผมจะ ผมจะไปเดินตามทางสักไปเดินเตะฝุ่นสักอาทิตย์หนึ่งเพื่อน
โอ้มันไม่มีอะไรทำเพื่อนมึงเชื่อกูดิทำมีหาเรื่องก็ไม่ได้ไม่สนุกหรอกลองคิดดีๆมันก็มันแหละแต่ว่ามันเหงาด้วยเพื่อน
ชิวๆเพื่อนโห
แต่เธอมันร้องนะเนี่ยไอ้เหี้ย จริงอันนี้ไม่ปั่นเพื่อนร้องจริง
ไม่มีร้องอะสัตว์เลยเถอะ
จริงเพื่อนจริงไม่ปั่น
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าร้องหรือไม่ร้องหลังจากเนี้ย
ทำอะไรไม่ได้เลยนะเว้ยเหี้ยเจ็ดวัน
งัดร้านกูรื้อหมดอะเอาง่ายๆกูกระทืบหมดอะงัดร้านอะ อย่าล่อมึงอะ
ฟาร์มไม่นานก็ได้เพื่อนงานงานแก๊งอะ
เอาเลยครับเอาเลย ผมอะผมพร้อมแล้ว ต้องถามสองฝั่งใช่ไหมครับหรือว่าไง
ใช่ครับใช่มันต้องถามทั้งคู่
อืม ไอ้นาสตีนเอ้ยทำไมกูยืนยันคนเดียวไม่ได้วะไอ้สัตว์
งงเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมึงพากูมาทำอะไรเนี่ยเพื่อนกูโดน งงเลยเพื่อนเอาดีๆเพื่อนสาระไม่มาหรอกเชื่อกูดีเจ็ดวันเลยนะเว้ยเหี้ยมันทำอะไรไม่ได้นะเว้ย
โอ้โห
คือคือแบบทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมครับถ้าออกไปอะ
อ่าใช่ครับใช่
อ๋อ แล้วถ้าเกิดเขามีเรื่องเงี้ย
ก็คือออกไปก็เหมือนเหมือนเป็นประชาชนเลยครับแก๊งห้ามห้ามยุ่ง
ถ้าผม อ๋อ
ใช่ครับ
ภายในเจ็ดวันใช่ไหม
เอ่อถ้าสมมติว่าดึงดึงบัตรออกไปแล้วใช่ไหมครับถ้าจะกลับเข้ามาต้องไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ระหว่างที่เขาออกไปนี่ถ้าเขาโดนอะไรที่ผมไม่สามารถช่วยได้ครับพวกผมอะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ ก็คือเหมือนเหมือนเป็นประชาชนเลยครับปกติเลย
ผมจะไป ถ้าเดินตามทางฝัน ผมจะไปยูโทเปีย
ไม่มันหรอกเชื่อดิเพื่อนอืม
ผมจะไปเดินตามหาความจริง
จริงแล้ววะเพื่อนมันไอ้เหี้ยมันแค่มันแค่ไอ้เหี้ยไม่มีใครมาว่ามึงหรอกไอ้เหี้ยของแก๊งเหี้ยอะไรมันเสี่ยวเพื่อนกูจ่ายให้ทุกวันเนี่ยเดี๋ยวทุกวันอ่ะถ้าทำทุกวันกูจ่ายให้มึงก็ได้
ที่รออยู่
เสี่ยวเพื่อน มึงก็ไปหาเตะฝุ่นเอาเดี๋ยวกูจ่ายให้ เจ็ดวันไอ้เหี้ยมึงมาไอ้เหี้ย เดี๋ยวสิ้นเดือนน่ะ
ดึงเลยครับของผมมาพร้อมแล้ว
ใช่ไหมพี่ยูพี่พูดหน่อยพี่
<laughs> ทูเดีย
พี่ชาย
เขาไม่รู้จะพูดอะไร
ยังยังไม่ยืนยันครับ
เออ กูจะไปยูโทเปีย กูจะไปตามหาความฝันไอ้เหี้ย
ครับ
เดี๋ยวรอแบบ
ต้องรอไอ้เนี่ยคุยไอ้ คนหนึ่งมาแบบ ว่า ไม่ได้ทำอะไรแบบ
เอาแต่ว่าผมมี แบบในในในชีตผมเป็นไอ้นี่นะผมก็มียศอยู่นะในนั้นนะผมก็สามารถเอาตัวเองออกได้ปะ ใช่ไหม
ขอขออะไรนะครับขออีกทีได้ไหมเสียงมันเบา
leader leader ครับ
เขาเป็นรองแก๊งครับ
อ่าใช่ก็ออกได้นี่ถ้างั้น ก็ตัวผมก็ยืนยันตัวเองไง
เอ่อถ้าถ้าเป็นรองมาต้องให้หัวครับ
อืม
โอเค
แต่ผมน่าจะไม่ได้เป็นครับผมดูผิดมั้งครับผมน่าจะไม่ได้เป็นมั้งครับ
พี่เป็น
เป็นรองครับหรือไม่งั้นก็ต้อง
ไม่ค่อยมันนะว่า
โยน
มันยืนยัน
ย้ายหรือไม่งั้นก็ต้องย้ายย้ายสิทธิ์ให้คนอื่นครับ
อ่ะ ย้ายสิทธิ์ให้กับเจตตี้ครับเอ้ยย้ายสิทธิ์ให้กับเนี่ยเจตตี้ครับเจตตี้ย้ายสิทธิ์ให้กับเจตตี้ครับผมย้ายเลย แล้วให้เจตตี้ยืนยันได้ใช่ไหมแบบนี้
คุณเจตตี้ยืนยันไหมครับเขาจะย้ายสิทธิ์ไปเป็นรอง
เพื่ออะไรเนี่ยเพื่อนไอ้เหี้ยกูกูโดนนี่โอ้โหพูดอะไรเนี่ยมึงพู หาเหี้ยโอ้โหกูปวดหัวเลยไอ้เหี้ย
ไปเคลียร์กันก่อนไหมคะไปเคลียร์กันก่อนไหม
กูโดนอีกไอ้เหี้ยมึงพูดอะไรเนี่ย ดีๆเพื่อนกูโดนอีก
เออเรายืนยันไว้เจต
ไปงานร้าน
อ่ะเดี๋ยวกูโอนแซดโฟให้ไปขับอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ย
อ่ะท้ายคันคันหนึ่งอะ
พี่ว่าเราไปคุยไปเคลียร์ตกลงให้เรียบร้อยก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยมา
ไม่เอาไม่เอา
ผมเนี่ยยืนยันแล้วครับ
ติดต่อ
คุย
เหลือเขาเนี่ยแค่พูดคำว่ายืนยันก็จบแล้วถูกไหมครับ
ไม่เอาหรอก บ้าไอ้เหี้ยมึงให้กูพูดไม่เอาไอ้เหี้ยมันลำบากใจไอ้เหี้ยปวดหัวด้วยโดนอีก
โดนที่อะไรไม่โดน
โดนเพื่อนกูดูอนาคตเลยถ้ากูพูดเนี่ยกูโดน เละอะ ออมอะ
ไอ้ดับอยู่ปะไอ้ดับอยู่เลย กูโทรหามันเอง กูแล้วกูโอนสิทธิ์ให้ใคร นี่แหละตัวที่ ตัวไร้ปัญหา นี่แหละนี่แหละ ตัวนี้เท่านั้นต้องตัวนี้เท่านั้น
อะไรนะพี่
ไม่รับ
ก็คือต้องเขาเขาไม่รับครับ
สรุปสรุปคุณเจตรับรับเป็นรองรองแก๊งไหมครับหรือ
รับครับรับผมผมโยนให้เลยครับ เพราะผมจะไปยูโทเปีย
ไม่ถ้าเราเราโยนไปเขาต้องเขาต้องรับด้วยไง
แล้วหัวแก๊งรับรู้หรือเปล่า
อยู่อะ
หัวแก๊งต้องรับรู้ด้วยนะครับ
รับรู้อยู่แล้วครับผมคุยกันบ่อย
อะไรเจสไม่เอา
<laughs>
ไม่ยุ่ง เจสเชียร์หน่อยดิเจส
ถ้าหัวแก๊งไม่รับรู้ทีซีไม่รับผิดชอบทุกกรณี
ไอพี่ผมไม่รู้ผมกลัวพี่ไม่เอา
นี่แหละน้องชายผมคนนี้แหละที่ไว้ใจ ถ้ามึงไม่รับโทรศัพท์กูนะกูจะไม่คุยกับมึงตลอดชีวิต ได้มึงตัดสายกูใช่ไหม
หนีพี่ รู้อนาคตป่ะ
เฮ้ยดาบโทรมาสวยดาบเพื่อนดูต้องงี้ สวย หน่อยดาบ
ฮัลโหลว่าไงเพื่อนไอ้เหี้ยกูตายเมื่อกี้อะ
ดาบมาทีซีเพื่อนดาบมาทีซีแล้วมึงมึงมาปุ๊บมึงพูดยืนมึงมึงมาทีซีปุ๊บมึงพูดยืนพูดยืนยันนะเดี๋ยวเขาจะได้โอนกุญแจรถ
มีอะไร
แซด โฟร์ ไปให้ กูเหลือกูมี แซด โฟร์ ในตัวสอง
สวยพี่
สวย
ไม่ใช่ใช่
ใช่ครับถ้ามีปัญหาอะไรมาทีซีไม่รับผิดชอบนะครับ
ได้ครับยินดี
ใช่ครับ แล้วหัวหัวแก๊งอยู่ไหมครับ
อยู่ครับงานร้านอยู่มั้งครับ เอ้ยเขาลาหรือเปล่าครับถ้าจำไม่ผิดเขาลานะเขาไม่มาหลายวันอยู่ครับ เดี๋ยวจะมีเปลี่ยนอันนี้นะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรองนะครับก็คือเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวคนที่เขาจะมา คุยกันบ่อยแต่ละ <laughs> ลิ้นห้อยตัวนี้ลิ้นห้อยหมดเลยอะ มาแล้ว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 
วู้ฮู้ไหนพี่รถพี่เร็วพี่
ดามมาเพื่อนดามมาเพื่อนยืนยันนะเพื่อนยืนยันนะบอกเขายืนยันนะ
Yes sir เจ้าของรถมาแล้วครับฮัล
ถ้าถ้าเราถ้า
เนี่ยครับยืนยันครับ
โหล
เรารับ
ยืนยันครับเนี่ยนี่คนนี้ครับ
ยืนยันครับเอารถครับกระเป๋าเก้าห้าหนึ่งครับ
ฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ยืนยันครับยืนยันไปแล้ว
เทรดอันนี้คือเทรดรถเหรอครับ
ฮัลโหลครับพี่แจ็ค
ไปบอลเอ้ยมึงโทรศัพท์บักโทรใหม่ดิ
ได้ได้พี่
แต่ก็รออ่ะก็ต้องให้หัวรู้
ไหลรถไหล
Hard to breathe, but that's alright.
ผมอะ
ครับพี่ชาย
หัวจ่ายหัวจ่ายหัวจ่าย
ไม่มีอะไรน้องไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ว่าไงครับพี่ชาย
หัวจ่ายเหี้ย
อันนี้คืออันนี้อันนี้
หัวจ่าย
ดับ
คือเราเราเทรดรถใช่ไหม
น่ามามาคุยตรงนี้ครับเพราะน่าน่าสองคนนี้ครับผมผมกับเขาเนี่ย
ครับอย่าเพิ่ง
มากันเต็มเลย
ครับ
หรือว่า <laughs> มาทำเหี้ยอะไรกันเยอะแยะโอ้
แม่ผมเรียกแป๊บ
เนี่ยเรียกเรียกต้องเรียกดาบมาครับตอนคนเยอะครับ
นะครับเราเราเรามาเรียน อันนี้ก็ได้ครับ
สวัสดีครับผมพร้อมแล้วนะครับ
ผมโอนให้เขาครับอันนี้ยืนยันนะ
ครับ อันนี้อันนี้คือโอนมันต้องมันต้องให้หัวแก๊งมารับรู้ด้วยดิ
ใช่ครับ
ไม่เมื่อกี้คุณบอกไม่ต้องเนี่ยถ้าผมจะโอนเนี่ยก็โอนได้เลยเนี่ย
ก็คือเราก็คือทางนี้ทีซีไม่รับผิดชอบนะครับถ้าโอนรองให้คนนี้ใช่ไหม
ได้ครับได้ได้ ได้ครับ
โอเคครับ เปาเปามัน
โลโลโลอะไรเนี่ยพี่
เอาไง
ก็เขา
เขาพูดไปแล้วครับทีซี
รอสักครู่นะครับเขาเหมือนคุยกันอยู่
อืม
ดาวทำอะไร
พี่ดาวทำอะไรเนี่ยพี่
คุยกับใครเนี่ยพี่
ก็ต้องบอกว่าให้หัวต้องให้หัวแก๊งมาอยู่
เขาบอกเขาบอกว่าหัวแก๊งเขารับรู้แล้ว
ใช่หัวแกงครับหัวแกงยังไม่อยู่ครับพี่
ลองดาบ
แกงไม่อยู่
ลองดาบ
ผมต้องเชื่อใครผมต้องเชื่อใครครับเนี่ย
ลองดาบลองดาบ
ในรถผมเนี่ยพี่
นี่ใครเนี่ย
ลองดาบลองดาบ
ฮะรถเราเหรอ อันนี้อันนี้คือเราทำอะไรอะของเรา
ลองดาบ เนี่ยครับที่ใครมายืนยันก็คือยืนยันเนี่ยครับคนนี้แหละ
ฮะว่าไง
ยืนยันอะไรดาบ
แน่นอน
รู้เรื่องแล้วเหรอ
เวลาเอ้ยแต่เวลาแต่เวลา
คุณนำเอากุญแจ
ไม่
ทำอะไร
รถ
ตอนนี้คือผมผมผมต้องผมต้องเชื่อใครครับเนี่ย
นี่ต้องให้หัวแก๊งแบบยืนยันทั้งหมดเลยอะครับ
เชื่อผมเนี่ยผมสองคนเนี่ย
ทีซีครับ
ผมเอารถเนี่ย
ผมสองคน
พี่
ไม่เดี๋ยวกูเบิกให้เพื่อนแป๊บนึง
สวยชิลๆเดี๋ยวผมรอ
เวลาทำอะไรนี่ต้องให้หัวแก๊งยืนยันทั้งหมดเลยอะครับ
ยืนยันเนี่ยมานิดนึง
ทีซี
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่แต่ถ้าเป็น
ไม่แต่ว่าถ้า
ถูกต้องคร
เป็นรองเป็นรอังแก๊งก็สามารถสามารถทำได้ครับ
บ
จะไม่ไม่รับผิดชอบถูกไหม
ใช่ครับใช่
เนี่ยแหละครับเนี่ยเขายืนยันไปแล้วค้นเลยครับค้นตัวเลย
อันอันนี้คือจะโอน
ใช่ครับ
รองแก๊งให้คนนี้ใช่ไหมหมวกขาว
โอนรถครับโอนรถ
ใช่ครับใช่
อ้าวอ้าวเขาแต่เขาบอกเขาโอนรถนะ
ก็คือคุณแจ็คกี้อะเขาจะโอนสิทธิ์ให้คุณเป็นรองแก๊งอะคุณจะรับไหมครับ
รับ
เอาดีๆพี่เอาดี
แต่ว่าเรื่องเนี้ยต้องหัวแก๊งต้องรับรู้นะคะถ้ามีปัญหามาทีซีไม่รับผิดชอบนะคะ
ครับผม
โหถ้าพี่ดับเป็นหัวแก๊งแก๊งแตกนะพี่
<laughs>
เอาไม่ได้เป็นหัวแก๊งมาเอารถคืออะไรเจ๊
เป็นรองเป็นรองแก๊งเหรอ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอหัวแกงก่อนก็ได้ครับ
อะไรเข้าปากเต็มเลยไม่รู้
ผมว่าเราเราไปคุยกันก่อนไหมครับ
ปากโคตรเหม็นเลย
รอจัดมินก่อนก็ได้ครับ
เอาอยู่เหรอวันนี้เขามาใช่ไหม โอ้ยน่าปวดหัวจัง
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
เขา
ๆเขาอยู่นะพี่ช่วงเช้า
เอ้ยอาเธอร์
เขาไม่อยู่ครับ
เขาอยู่ครับ
อืม
เขาไม่อยู่
ผมผมต้องฟังใครครับเนี่ย
ผมเนี่ยผมไม่รอแก๊งผมโอนให้ดับนี่ไง
ไม่ก็ อ่าเข้าเข้าใจอ้าวแต่เขาบอกว่าเขาโอนรถนะ
ไอ้ดับมึงยืนยันไหมเหรอเพื่อน
อืม
เขายืนยันที่จะโอนรถไง
อืม
ไม่ใช่ครับมันมึนนะเนี่ยไอ้ดับมานี่ดับเพื่อนมานี่ดับดับมานี่
เอาเลยอะ
อันนี้อันนี้คือเราเราจะรับทราบเป็นรองแก๊งใช่ไหม
เนี่ยยืน เป็นไปดับเป็นไปไทยก่อนเดี๋ยวกูมา
ไปไหน
เออ กูก็อยู่ในแก๊งนี้แหละเพื่อน
เอาดีๆพี่
เจสยืนทำอะไรเนี่ย
งั้นไม่ต้องเอารถแล้วครับ
เอ้ย ไหนรถเพื่อน
เนี่ยเดี๋ยวเบิกให้ดูเดี๋ยวเบิกให้ดู
ชิว
แต่มึงต้องยืนยันก่อน แดกที่อะไร ยืนยันไปเดี๋ยวกูให้รถเอา
ๆรถเป็นของผมยังน่ะ
เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปเบิกให้แต่ว่ามึงต้องยืนยันตรงนี้ก่อนให้มันเสร็จก่อนตรงเนี้ย
นะครับยัง
เอารถเหรอ
ใช่
เอารถหน่อยพี่
ห้าแสนสามครับถ้าจะเอารถ
โอ้โหผมมีเยอะตังค์อ่ะพี่เอามาให้รถก่อน
เราเราต้องเอาจากคนนู้นก่อนต้องเอากุญแจมาให้ผมก่อน
ผมมีตังค์ตั้งเยอะเอารถอยู่ไหน
<laughs> รถอยู่ที่เขาสิไม่ได้อยู่ที่ผม
ไม่มึงต้องยืนยันก่อนเพื่อนดับ
เธออยู่
สรุปอันนี้อันนี้ ยู เอฟ เราไปคุยกันเองก่อนไหมครับหรือไง
พี่ซีว่าเราไปตกลงกันให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าครับ
แล้วก็
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยมาติดต่อนะ
หวย
ปวดฟัน
ตรงนี้ไปมันก็ไม่ไม่น่าจะได้อะไร
ไอ้เฮียนี่เสือกมึนแต่เสือกฉลาดในเวลาเดียวกันส้นตีนเถอะไอ้สัตว์
ขอเรื่องใหม่อีกทีได้ไหม
อะ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยกันก่อน
สรุปสรุปเป็นอะไร
อ๋อโอเคโอเคครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
สรุปสรุปอะไรยังไง
เฮ้ย แล้วรถผมจะได้ไหมเนี่ย
ได้ครับถ้าเรามีตังค์กันได้เลย
แล้วถ้าสมมติผมมีบัตรโอนอยู่ไอ้บัตรบัตรรถในตัวเนี่ยแล้วมันต้องไม่ต้องโอนเนี่ยใช่ไหมก็ให้ทีซีดึงไปก็ห้าแสนป่ะ
ผมมีตังค์โอ้โห ผมดูเหมือนคนไม่มีตังค์ไงเนี่ย
โอนรถใช่ไหมครับในตัว
ดูกระเป๋าใบใหญ่
ใช่ครับไม่ได้เปิดรถอะ
ไม่ได้เปิดมันก็มันก็ต้องใช้ใช้บัตรโอนรถอยู่ดีครับยังไงเราก็ต้องเปิด
ไม่ทีซีดึงตั๋วไม่ได้ครับในตัว
มันไม่ไม่สามารถดึงได้ครับมันเป็นระบบของเขามาแบบเนี้ย
อืม เจ๊เร็วเจ๊ให้มันจบเพื่อนเร็วๆอย่าลีลา
เขาน่าจะไปคุยอยู่ตรงนู้นนะครับ
เจ๊เจ๊เจ๊เร็วๆเจ๊
โหเจ็ดไม่มีตังค์บนรถโหไว้ก่อนเลย
ครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวมา
เย้เจ๊ทำดีๆสัตว์เร็ว
อ่ะ อ่ะ อ่ะโอเค
มึงจะไปไหนเพื่อนมันโอ้มันไม่สนุกหรอกเชื่อกูดิ
โอเคค่ะโอเค
เคเคเค
ๆเร็วพูดซะ
ไหนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยดิ
เร็วๆเร็วๆกูจะไปแล้วเร็วๆเดี๋ยวมึง
ไม่คุณแจ็คกี้เขาจะมาออกไงแต่ว่าเขาไม่ยืนยันเพราะว่าคุณแจ็คกี้เป็นรองด้วยฉะนั้นต้องให้หัวเนี่ยมารับ
เดี๋ยวมึงต้องไปจิวเวลรี่ที่อะไรอีกเร็ว แจ็คจะออกแก๊งเหรอ
ทำอะไรกันอยากมีแฟนเป็นสภาจังเลย
รู้แล้วทีนี้ก็จะ โอนสิทธิ์ โอนโอนสิทธิ์โอนสิทธิ์คนอื่นน่ะให้เป็นรองแต่ว่าเขาไม่รับไง
เนี่ยผมโดน
แล้วเรื่องเนี้ยเรา
อ๋อ
แน่ผมโดนแล้วเนี่ยเพื่อน
ถ้าจะโอนสิทธิ์จากรองเป็นคนอื่นหัวแก๊งก็ต้องรับรู้ถูกไหม
ไม่โดน
โดนเพื่อนโดน
ล่ะ
ใช่
จริงเนี่ยโดนแล้วเนี่ย
ใช่ ทำไมอะคุณแจ็คกี้จะออกเรื่องอะไรอะคุณแจ็คกี้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็นอะไรเลยปกติเลยครับไม่ได้เป็นอะไรเลย
อ่ะแล้วถ้าคุณไม่
แฮปปี้
ถ้าคุณปกติแล้วคุณจะออกทำไมคุณไม่ไม่สงสารน้องๆหรอทุกคนเขาก็รักคุณแจ็คกี้กันนะ
โดนจริงไม่ปั่นเพื่อน โดนจริงเพื่อนผมโดนจริงเนี่ย
ไม่ไม่ได้เป็นอะไรครับอันนี้ปกติ
โอเคค่ะ
<laughs> เร็วเจ๊เร็วเร็วเร็วเจ๊จะรีไลน์สัตว์
เฮ้ยวัยรุ่นครับเพจอะไรวัยรุ่น
เดี๋ยวไอ้เหี้ยโง่เร็วเร็วเฮ้ยเขาห้ามด่าโทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ทำดีเจ๊ทำดี
พี่
โดนด่าแล้วเนี่ยผมเนี่ยเพื่อน
จะไปผมจะไปมาลดีฟเพื่อนเร็ว
อันนี้เราจะไปเต็มตัวงานร้านกันไหมครับอีก
เจ๊เจ๊
สามนาที
เจ๊ทำดีเจ๊ทำดีเจ๊
ไม่แกไปก็ได้ แกก็ไปทำอะไรก็ได้ แต่ว่าแกก็อยู่ในแก๊งของก็ได้
ก็เอากูก่อออกก่อนสิกูถ้ากูอยู่เนี่ยกูทำอะไรไม่ได้ไง
เขาว่าไงบ้าง
เออเออเขาบอกเขาไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ ถ้าถ้าเขาบอกเขาไม่เป็นอะไรแสดงว่าเขาก็ไม่ออกแก๊งพี่
เดินทางอ่ะเพื่อนออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลไอ้โปโลน้องมายืนยันให้พี่มาน้องชาย
อยู่เว้ยไม่อยู่
ก็น่าก็ก็เห็นถาม
ใช่
ยืนยันเหรอ
คุณแจ็คกี้แจ็คกี้บอกว่าไม่ได้เป็นอะไร
พี่เอาแก๊งเหรอ
ใช่ยืนยันเลย
ทีซี
ครับว่าไง
ครับว่า
ครับ
ใครใครใครไปลองแก๊งอ่ะตอนเนี้ย
ก็คุณแจ็คกี้ครับเป็นรองแก๊ง
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอนลองแก๊งให้โปโลแล้วให้โปโลยืนยันต่อ
เอาดีให้ผมไปลองแก๊งเลยเหรอ
แต่เรื่องนี้ต้องให้หัวมายืนยันด้วยนะคะ
อ้าว
ต้องให้จัดมินต้องมานะครับ
ก็ก็ถ้าไม่มาก็ไม่ต้องรับผิดอบไงครับอย่างที่เขาบอกไงบอกเขาไม่อยู่ไง
ช
หัวแก๊งไม่อยู่หัวแก๊งไม่อยู่เอาลองแก๊งมาให้ผมเลยไม่เป็นไรหรอก
เนี่ยมาเขาเอาแล้วครับ
ผมจัดการเอง
สวยโปโลน้องชายตรงนี้
อันนี้คือชัวร์เราเราเราชัวร์แล้วนะ ถ้าสมมติว่าที่ผมดึงบัตรออกไปก็คือ คุณแจ็คกี้ก็คือต้องออกออกแก๊งใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ไม่อันนี้เขาจะอ่าเอาสิทธิ์รองให้คนนี้ก่อน
เขายืนยันไปแล้วครับ
ไม่ถ้าถ้าอย่างนั้นคืออันนี้ขอขอถามนิดนึงได้ไหมคือคุณแจ็คกี้จะออกจากแก๊งเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะทำไมถึงอยากจะออกจากแก๊ง
ไม่ไม่มีเหตุผลอะไรครับ ผมก็
อ้าวถ้ามันไม่มีเหตุผลอะไรคุณก็ไม่ต้องออกก็ได้
ผมก็ไปเดินเตะฝุ่นแล้วผมชิว
อ่ะแล้วเป็นเป็นรองแก๊งอ่ะแบบว่าใช้คำสั่งรองแก๊งออกเองไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับต้องใช้หัว
ๆโอ้โห ทีซีเอ้ย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับต้องให้คนที่สูงกว่ามายืนยันด้วยครับ
ต้องให้
ทำทรงเป็นยังไงเดี๋ยวทำให้ดูหน่อย
แต่ว่ารองแก๊งสามารถเอาแบบเด็กในแก๊งออกได้อย่างนี้เหรอครับใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มามาเอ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 ารองแก๊งมาให้ผมดิ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเอง
ยืนยันแล้วเขายืนยันแล้ว
อ่ะโอเคเอาตามนั้นเลยเปา
สวย
เอาเอารองแก๊งมาให้ผมก่อนนะ
ได้ครับได้
เรา
แล้วก็ยืนยันออกไม่ไม่ผมต้องยืนยันออกก่อนปะ
ย้ายไม่ได้ครับ โชว์บัตรประชาชนให้หน่อย
ขอขอดูบัตรประชาชนหนะครับ
ทีละเรื่องอะ
อันนี้อันนี้โปโปโลขอขอดูบัตรประชาชนหน่อย
แต่ถ้ามึงไม่ยืนยันให้กูออกนะกูจะไม่คุยกับมึงโอเคปะ
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าให้ให้คนอื่นใครอยากไปลองแก๊งปะ
กูคิดว่ากูไม่ทันเหลี่ยมไงเด็กน้อยเฮีย
ไม่ไม่มีใครอยากให้คุณแจ็คกี้ออกเลยนะ
นี่ครับเนี่ยเขาให้ไปไปมาโปโลไอ้เฮียเจ๊เร็วๆดิเฮียมึงอย่าลีลาดิเร็ว
เกือบได้เป็นละแต่อยากอยากคุยกับพี่ชายต่อไม่เอาดีกว่า
พี่จิวเวลรี่มาจิวเวลรี่มาพี่
ผมโดนเนี่ยผมโดนด่าแล้วเนี่ย
กูไม่คุยกับมึงนะ
บังคับ
แล้วกูจะหาวิธีออกให้ได้แล้วกูจะไม่คุยกับมึงนะทีหลังอะเดี๋ยววะ
กี่วันมึงจะไปกี่วันไอ้เหี้ย
กูไปมาลดีฟพักร้อนเพื่อน
กี่วันวันกี่วัน
เออแป๊บเดียวไม่นานหรอก
เอาแล้วเรามินอ่ะเพื่อน
ก็อยู่ไง
ไม่รู้อะไรเลยนะเพื่อนถามอีกมันคุย
เออ
ด่าผมอีกเพื่อน
ไม่ด่าหรอกด่าไหม
กลับไปคุยกันก่อนก็ได้ครับเผื่ออาจจะเปลี่ยนใจไม่อยากออกก็ได้นะ
ไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนผมไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว
ถ้างั้นก็ต้องเอาหัวมายืนยันครับอย่างเดียวเลยคุณจัสมินพาคุณจัสมินมานะ
งั้นผมโอนลองให้เจตี้ปุ๊บแล้วให้เจตี้ยืนยันได้ถูกไหม ก็ได้สองสองทาง
อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณเจตตี้ครับว่าเขาจะรับหรือเปล่าหรือว่าเขาจะยืนยันไหม
ได้ครับได้งั้นเดี๋ยวเอางี้ถ้ากูไม่ตายร้านจิวเวลรี่เนี่ยกูให้มึงยืนยันนะแต่ถ้ากูตายก็ไม่ต้องยืนยันเห็นปะ
คืออะไรวะตาย
ถ้าสมมติว่ากูเล่นแล้วไม่ตายอ่ะ
มึงก็ต้องไม่ต้องยืนยันถูกปะ ถ้ามึงไม่ตายอ่ะ
ใช่
ได้ ไปมามามา
ไปเปลี่ยนชุดไหมครับพี่
ได้
มามามามึงไม่ตายหรอกมา
เนี่ยครับยืนยันแล้วครับ เรียบร้อยแล้วเพิ่งคุยเมื่อกี้ก่อนไปร้าน
คุยกับใครครับหมายถึง
สี่ครับเนี่ยคนนี้
ยืนยันอะไรหมายถึงยืนยันอะไร
ย้ายหัวแกงครับแล้วก็ให้เขายืนยันเอา
จริงๆอยากให้หัวแก๊งมายืนยันเพราะว่าคุณอะเป็นรองใช่ไหมมันก็ต้องเอายศใหญ่ที่สุดอะมายืนยันด้วย
แล้วจะมีรองแกงไว้ทำไมครับถ้าทำอะไรไม่ได้เลยอะ
ทำได้ค่ะคุณก็เป็นคนยืนยันคนอื่นได้
ก็ผมนี่ไง ก็ผมยืนยันที่จะโยนรองแกงให้เขานี่ไง
เจตตี้รับเหรอคะ
ผม
ไม่ได้ยินคุณเจตตี้พูดเลยฮัลโหลฮัลโหล
อย่าทำอะไรมันยุ่งยากครับผม
ผมสัญญาเขาแล้วครับ รับ ได้ครับ
ว่าไงว่าไงมัน
เป็นขั้นตอนน่ะ
เพราะว่า
อะไรนะคะคุณเจตตี้ได้ยินไหม
ผม ผมสัญญาเขาแล้วครับเมื่อกี้เล่นแพ้ผมผมรับไปแล้วครับ
ครับพี่
เอ้าไอชิปไปเอาที่ไหนมัน
ลอง
ไปลองกัน
หัวแก๊งรับรู้ใช่ไหมคะ
รู้อยู่แล้วเพื่อนผมทำไมไม่รู้
อันนี้มีบัตรแก๊งบัตรออกแก๊งมาหรือเปล่า
มีครับ
เลขสองหกแปดค่ะ
ก็ดึงไปแล้วในตัว
กิฟมาเลยค่ะกิฟมาเลย
เอาเมื่อกี้เขาบอกต้องค้นตัวนี่
กิฟได้ค่ะกิฟได้ไม่ใช่เหรอ
เขาบอกต้องค้นตัวดึงเอา อืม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 
กูดาวเจ็ดวันนะคะ
จ้า
เจ็ดวันนี้เขาทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมครับห้ามทำอะไรใช่ไหม
คือไม่ให้เข้าออกแก๊งอะค่ะเข้าออกแก๊งหรือครอบครัวภายในเจ็ดวัน
มีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ใช่เหรอครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงไหม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือสามารถกลับเข้ามาได้เลยถ้าเกินมากกว่านั้นก็คือต้อง
เดินทางเมื่อต้องไกลแสนไกลโอ้ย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 
ใช่ค่ะเขาโอนสิทธิ์ให้เราอยู่ กระเป๋าเลขอะไรครับ
มีอะไรครับ
กระเป๋าเลขอะไรคะจะเอาบัตรแก๊งออก
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับผม